ส่วนน้องฟ้าพาฟินวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ได้รับความนิยมในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะโดยกองทัพอากาศก็ได้ให้การสนับสนุนนะคะสนามบิดเล็กให้เป็นสถานที่ทํากิจกรรมจะเป็นกิจกรรมอะไรน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามได้จากน้องฟ้าเลยค่ะ ชนทั่วไปนะคะได้เข้ามาใช้สถานที่ค่ะในการทดสอบเครื่องบินบังคับเรือบังคับหรือแม้กระทั่งรถยนต์บังคับนะคะได้มาใช้สถานที่กันค่ะก็นับว่าเป็นการสนับสนุนกิจกรรมนี้นะคะให้ทุกทุกคนค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปกัน จริงๆก็เล่นตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วประมาณนี้ก็คือผ่านมาที่นี่แหละ,ะเพิ่นตอนก่อนทำงานอยู่คาสโตแถวลำเน,น,นียงที่ตอน,น้มาเห็นได้รู้สึกสนใจก็เล่นพัฒนามาก็แข่งได้เคยไปรัชาในในนมันมีเปดพักนั่นก็เรียกเอาดออินดอก็มี<ะ>เล่นในโรงยิมแต่ต็องบินแบบหนึ่งขั้นออกที่เราจะบินวันนี้นะ,ะยังไม่คือ,คอแรกเบสิกขั้นแรกสุดที่เราจะเรีนยนรู้ ครื่องบินเครื่องบินนี้คือเทนเนอร์เทนเนอร์จะปีกบนปีกบนคือมันจะขี่ตัวลำมันไง่ายไม่แข็งถ้าสามมติเราปีกลา่างเห็นครื่องบินปีกล่างเหมือนเอฟซือโคมมันเลยมันตัวรวดเร็วไหมห <ạ. S 1> มุนเร็วอะไรรวดเร็ว,เ,รวเป็นอย่างเงี้ยคนที่เริ่มฝึกก็ต้องเป็นปีกบนประมาณเน,นี้ยเครื่รองบินเทนเนอร์ทุกคนต้องผ่านเทนเนอร์ขึ้นลงจนคล่องขึ้นลงจนคล่องแบบนี้ ่ครับเดิมเนี่ยเราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี2517น,นะครับก็โดยคนอากาศเอกจันจุลชาตครับก็เป็นเสนาธิการขนาดนั้นท่านก็มีตำาหนิงที่ว่าอยากจะให้ข้าราชการของกองธรรมศากาศมีขีดความสามารถในการเป็นครับผู้บริหารในปี2516 เทคโนโลยีอากาศยานไร้นักบ,บินนีับก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะครับในอของทาพอากาศก็คนอากาศเอกปจิสัติตองคนเลยผู้ประชาการและอากาศในขณนะนั้นนะครับท่านก็เลยมีแนวความคิดที่ว่าจะพัฒนาสนามบินให้ตอบรับกับภารกิจ ทางด้านการฝึกแล้วก็การวิจัยอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กก็จึงปรับปรุงรันเว์ที่น้องเห็นเลยครับจะเป็นจากดินที่เป็นดินปนัดก็ปรับเป็นรันเว์ปกติที่ใช้ที่มีมาตรฐานทั่วไปครับจริงๆเหมือนกับเราก็เป็นส่วนที่สนับสนุนในกิจกรรมประเภทนี้กีฬาประเภทนี้เลยส่วนประชาชนก็จะได้มาฝึกบินที่นี่แล้วก็จะมีองค์ความรู้ทางด้านการบิน ที่นี่มีครูฝึกให้ไหมคะก็ครูฝึกเนี่ยคือคือเร,เราเราเรายังไม่ได้มีแต่ว่าในต่อไปข้างหน้าเราก็จะเปิดครับเป็นหลักสูตรให้มาตรฐานตอนนี้เรากําลังเขียถถนหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานทางด้านการบินอยู่เห็นว่าถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีจําหน่ายหไหมคะใช่จมีร้านจําหน่ายอยู่ประมาณ3าถึงสร้านครับจะม,ทมีทั้งอุปกรณ์ทั้งด้านทั้งเครื่องบินรถแล้วก็เรือบังคับให้ดีที่สด เรียกว,ว่าพร้อมเลยอนาคตนี้ถ้าเกิดไม่มีความรู้ก็ไม่มีทักษะในด้านนี้ก็มาเรียนที่นี่ได้ในอนาคตโอ้หดีดีด,ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีแบบกิจกรรมหรือแบบกีฬาประเภทนี้อยู่ด้วยต้องขอบคุณพี่คอมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ หรือแม้แต่กระแ่งเยาวชนค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะที่เขานะคะได้ใช้เวลาว่างที่มีอยู่ค่ะมาทํากิจกรรมนะคะในการใช้เครื่องบินบังคับนะคะรวมกลุ่มเป็นแบบนี้นะคะใช้ความคิดสร้างสารรค์เป็นอย่างมากเลยแหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะหมดเวลาของรายการนกฟ้าฟาบินินงะหาแล้วนะคะเราพบกันได้ใหม่ในวันพัตรขันสวัสดีนะสำหรับวันนี้สวัสดี